มากินตำเอ่อ มะม่วงเออไม่ใช่มะม่วงสิ มากินตำเอ่อ อะไรเอ่ย มากินตำแอปเปิ้ลกันนะคะ เปรี้ยวมากตำแทนกับ มะม่วงบ้านเราแอปเปิ้ลเขียวนะคะอร่อย กรอบ อืมเหลือนิดเดียวแล้ว กินกับหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ เพิ่งเอ่อไปเก็บมา กรอบหอมมาก อืม กินแทนกันได้ <laughs> ก็มีผัก นิดนึงแก้เผ็ดนะ <laughs> แก้เผ็ด หน่อไม้อร่อยอร่อย เหมือนข้าวโพดเลย กินลดความอ้วนไปก่อน <laughs> วันนี้อากาศดี ก็ได้กินของเปรี้ยวๆนี่ก็มีแรงนะคะ ไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆนี่ก็อร่อยที่สุดแล้วนะคะเนี่ย ตำแอปเปิลเขียวนะคะ ถ้าเกิดใคร ช่วงนี้มีบ้านหลังไหนที่มีแอปเปิลเนี่ยลองมาตำเดี๋ยวขอ สู้เอ่ออะไรนะ มะม่วงนี่ยัง สู้ตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะ <laughs> เปรี้ยวมากขอบอก ทำไมถึงตำแบบ ใหญ่ขนาดนั้น แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่า พาใหญ่ๆแบบนี้มันมันจะอร่อยดี เวลาตำแล้วมันอร่อยดี มันไม่ใช่มะม่วงเนาะแอปเปิ้ลอ่ะต้องต้องเป็นแบบนี้ มันอร่อยมาก เปรี้ยว หน่อไม้ มากินด้วยกันนะคะ ขนมเส้นก็มีนะคะ ไม่กินหรอก เตรียมไว้เผื่ออ่า แก้เผ็ด <laughs> มากินด้วยกันนะคะ กรอบ เพิ่งเก็บมาเหมือนกัน เก็บมาจากต้นเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็มาตำ กินได้แทบทุกวันนะคะ <laughs> อากาศร้อนไงช่วงนี้ กินแทนกับมะม่วง ตอนนี้ไม่ต้องไปซื้อมะม่วงแล้วนะคะ <laughs> มะม่วงที่นี่มันไม่เหมือนมะม่วงบ้านเราเนาะ จะไม่ไม่กรอบ ถ้าบ้านเราเนี่ยก็ไปเก็บต้นมาแล้วก็มาตำอร่อย แต่อันนี้แทนกับแอปเปิลได้แล้วนะคะตอนนี้ <laughs> มีความสุขที่สุดแล้วถ้าเกิดมีต้นแอปเปิลนะแอปเปิลเขียวนะคะ